สบายดีทุกคนวันนี้พามาห้านกาแฟบึงหวะกาแฟเปิดใหม่ วิวงามแฮงกาแฟหลักร้อยวิวหลักล้าน <laughs> นี่ก็เป็นบรรยากาศในห้านเพิ่นเนาะงามเลยแบบนี้ อืม
สองพันเนาะอยากได้มาจากรถเขา
ดูวิว วิวงามแฮงโอ้โทรศัพท์ตกไปนี่เนาะเฮ้ย อ่าพามาหันกาแฟบึงหวะ
สบายดีสบายดี
ก็อยู่ใต้พี่เด้อ
สบายดีสบายดี ขนมก็แซ่บอืมกาแฟกำลังสั่ง
เรียนว่าพูดมา
ได้นำอะไร
กูจะขี่มาจอด
ของเราเป็นหยังโกโก้ ของพ่อมันเป็นคาปูชิโน่
อ้าวสองสาวเอาไปแล้วบ่สองสาวน้อย
นั่งชมวิว พากันตื่นนอนแล้วอีพ่ออีแม่กำลังสวีทกันเพราะว่าตื่นเลย
ก็ตื่นไวใช่ป่ะ
เด็กน้อยมันนอนตากหิน
เออ แบบนั้นของเรา
จะเอ๊ะ
มันบ่ได้เมื่อยแห้งเนาะมันเมื่อยแห้งลงเบิ่ง
อืมกินหยัง กินนมเจ็บปะฮะกินนมเหรอมัม
เวลาเฮ็ดโตโทไว้อยู่หั่นโตละหับปะไว้อยู่หั่น
มัม
โอ
เอาเอา
้
อ้า
เต๊ะ
เฉพาะปืนพอก็ได้
แพง
เห็นแล้วไหมจ้าเอ
เปอร์เปอร์เข้าไปนะ
นี่เดี๋ยวมาไหม
เปอร์ก็พอ
กินมาพี่
อีพ่อก็ตื่นแล้วตื่นมาสามเลยตื่นมาสามเลยอีพ่ออีแม่หลัก
กินนมนะ
หลักมากินกินกาแฟนม
เอานมนะไอ้ยังก็อันปั่นนมให้เลย
เอา now
กินนมกินนมเบิ่งดูอีหลาเห็นแล้วน้องอันนี้บึงหวานนี่ลูกเห็นแล้วว้าวอีหลาเบิ่งดูลูกอีหลาเบิ่งดูนี่ว้าวเบิ่งดู
สบายดีพ่อบอกเราก็ได้
ได้พอออกมาเลยเอ็ม
สบายดี
เอ็ม ไปนั่ง
ใช่ปะ
หวาน
อืมโอ้ยอายดิ
เออน้ำลายเฮ้ยน้ำลายเฮ้ยได้เห็นแล้วไหมได้เห็นหรือเปล่า
ใช่ไหม
แกมันกินแล้วมันยำอยากแกมันเนี่ย
อร่อย
กินยังไงปากบิให้น้องกินมันเห็นมือแย่ๆ
อื ม
เบิ่งมึงมึงใส่ปากแกให้มัน
วายเฮ็ดแก่แล้วนี่โอ้ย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 จังแซ่บปะ
มันก็
บ่กินแน่น่ะอยากได้อันนะ
อืมไปดิไอ้ดิบ่กินขนมบ่ลูกแล้วบ่อยากเวลาก็ตื่นนอนเวลายังบ่อยากหยังบ่ลูกบ่อืมผมแม่ก็พึ่งคักเลย
พี่เห็นเราไหมพี่เห็นเราไหม
อืมอัดอัดไว้อัดไว้บึงหวะเด้อบึงหวะเด้อ
พวกอารมณ์เหมือนกระจอยเพิ่งตื่นนอนทานลูกเบฟลูกค้าเอาเบียร์มากินแล้วหัวตันกันอยู่แล้วไหมคะ
นอนโต
สุดแต่จะหง่ำมาเครื่อง
ชุดจะจะจับจะกินอย่าเข้าปากนะ
อ่ะสอเด้อลูกน้อยเด้อไม่ค่ะเด้อเก็บเบิ่งน้ำอยู่บ่ให้เปื้อนครับ
โอ้โหแซ่บดิแซ่บดิแซ่บดิฮ่า
ตีงแหงบ่ได้มันเครื่องเว้ย
หากอยากกันได้ฉัน อยากเนาะตูนเนาะเนาะตูนเนาะ
มาลินวะมาเที่ยว
วิวบึงหว่าเพิ่นกำลังลงหาปลาวิวงามแฮง
โอ้ว้าว
กำลังไหลเงินกำลังไหลเงินแน่กำลังไหลเงินไปละแม่มาว้าวแม่มาพี่หาแม่ก่อนหากระตื่นนอน หากระลงมาหานกาแฟ วิวงามแฮงกำลังจะพากันเมืองบ่หรอฮะ.